Honda City นะครับ รถปีประมาณ สองพันสิบสาม นะครับ ลูกค้ามีกุญแจที่ใช้งานสตาร์ทรถทุกวันนะครับ แต่กุญแจค่อนข้างสึกนะครับ ปัญหาตอนนี้ก็คือเสียบกุญแจนะครับ เสียบไม่ค่อยจะเข้านะครับ ไม่เข้านะครับ เนี่ยไม่เข้าเลย แล้วก็เสียบเข้าไปได้ก็ไขไม่ได้นะครับ แข็งนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรื้อซ่อมนะครับ เปลี่ยนอะไหล่ที่แตกหักเสียหายนะครับ ครับ ผมได้ถอดไส้กุญแจนะครับ สวิตช์สตาร์ทออกมาทำการแก้ไขนะครับ เปลี่ยนอะไหล่ที่แตกหักเสียหายนะครับ ส่วนกุญแจดอกเก่าดอกนี้นะครับ ก็ต้องเลิกใช้ไปนะครับ ผมได้ตัดกุญแจดอกใหม่นะครับ แก้อาการสึกให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปประกอบรถแล้วก็ทดสอบสตาร์ทนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากเปลี่ยนอะไหล่ซ่อมแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ กุญแจก็เป็นกุญแจดอกใหม่นะครับ เสียบกุญแจ บิด on สตาร์ทครับ ติดเรียบร้อยนะครับ กุญแจเสียกุญแจไขไม่ได้ เสียบกุญแจไม่เข้าไขขัดๆนะครับ มีบริการรื้อถอดซ่อมถึงที่นะครับ